ชมเจอชมลมแท็กซี่เจ้าเก่า ดื่มเหล้านั่งอยู่ในร้านภัตตาคารที่ขาประจำขับรถเข้าอู่เรียบร้อยมีไม่หน่อยมานั่งฟังลำมาสิคนขับแท็กซี่เพื่อนฝูงสูงต่ำห้วยมันแมนอยู่
แม่น แม่น มันก็ว่าจั่งซี้ล่ะ
ว่าไปว่าไม่ว่าไม่
ขับรถหน้าแดงหน้าดำ
เอาเลย ขับรถหน้า
ไปโลด
เดินเดินชมเจอชมลมแท็กซี่เจ้าเก่าดื่มเหล้านั่งอยู่ในร้านภัตตาคารที่ขาประจำขับรถเข้าอู่เรียบร้อยมีแม่อีหน่อยมานั่งฟังลำแท็กซี่แท็กซี่มาแล้วมาแล้วแท็กซี่คันใหม่
แดง
หากินหลังพวงมาลัย หากินหลังพวงมาลัยขับรถไปตามสายเส้นทางบ่หลังว่างว่ามีตังใส่ใจบ่หลังว่างว่ามีตังใส่ใจคันคุณนายเรียกเอิ้นเงินใส่จังมีรถแท็กซี่ขับขี่ยนต์ยานคนโดยสารเป็นนายฝ่ายผมเป็นแหล่งแพงแพงหน่อยราคาขนส่งคันตกลงบ่ได้ไปขึ้นรถเมล์ครับรถเลตะเวนส่งโดยสารบริการแฟร์แต่คนยังเบี้ยวไฟเขียวขึ้นโกปืนเสียงโหคันบ่ถึงบอนเบ้าสาแล้วอย่าลงทางโคตรโค้งวงเวียนใหญ่ไฟแดงขับรถแห้งคนโวยผู้โดยสารห้องมองขวาซ้ายประเดี๋ยวตายค่าที่ชีวิตครับแท็กซี่บ่มีใดผักเศร้า ค่าเช่ายังไม่ได้วันนี้ค่าเช่าก็ยังไม่ได้วันนี้แท็กซี่แท็กซี่ป้ายเหลืองขาดเงินก็ขาดเขินขาดเครื่องสงสารป้ายเหลืองเถิดนะแม่ควรตา จอดกันเป็นแถวแถวมาแล้วแท็กซี่คันเก่าขอเล่าให้ผมสักจอกขอล่ำให้ผมสักจอกผมจะได้ออกรถไปหาเงินเพื่อนแต่มองท้องแถวน้องแก้วเลยมาเรียกแท็กซี่รถผมบริการอย่างดีคนขับแท็กซี่ยังไม่มีลูกเมียเบียกับเราขันเอาเป็นนิดหน่อยเบียกับเราขันเอาเป็นนิดหน่อยเอารถถอยจอดไว้บ่ได้ค่าน้ำมันเก่าสู่บ้านนั่งอ่านหนังสือพิมพ์เต็มสติมเบิดแห้งขาสะแพงเอาหายมองดูป้ายหลังคาแท็กซี่เศร้าคันที่เหมารถข่อยก็แพงหน่อยอยาตีรถแท็กซี่คันไม่ใจแฟ่ว่าแต่คุณพอใจแล่นไว้บ่รอซาบัญชาใดไว้ดีแท็กซี่หนุ่มรับรองคุณต้องคุ้มท้าขึ้นรถผมเดินเดินชมเจอชมลมแท็กซี่เจ้าเก่าดื่มเหล้านั่งอยู่ในร้านภัตตาคารที่ขาประจำขับรถเข้าเรียบร้อยมีแม่อีหน่อยมานั่งฟังลำมาที่คนขับแท็กซี่เพื่อนฝูงสูงตามขับรถหาเงินหน้าดำขับรถหาเงินหน้าดำแล้วมาลองลำให้หน้าตาชื่นบานถึงบ้านเราจะเศร้าถึงข้าวเราจะซื้อแต่ว่าถือกันอยู่มีนานอีกหน่อยรถกลับอีสานเรามาสำราญในสวนเจหามาเด้อเพื่อ มากินเป็นหมู่มาเด้อเพื่อนนะมากินเป็นหมู่ให้มีแห้งต่อสู้ซะแล้วจังหนีรถแท็กซี่น้องพี่ให้มันเมาเอาให้มันเดินเสจังตาวขึ้นเมื่อบ้านตาวขึ้นมานอนบ้านเอ้ย เปิดดู